อนครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนำร่องขยายเขตระบบไฟฟ้าด้วยพลังงานทดแทนในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ที่บ้านเสาหิน อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ พี อี เอ ร่วมกับภาคีเครือข่ายจังหวัดแม่ฮ่องสอน ติดตั้งระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ให้กับ ห้า หมู่บ้านในจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ โดยมีนายสุภชัยเอกอุ่น ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธานในพิธีเปิด
ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกล่าวว่าการติดตั้งระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในพื้นที่ห่างไกลช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนพลังงานไฟฟ้าและยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวบ้านและช่วยลดการใช้พลังงานจากเชื้อเพลิงฟอสซิลซึ่งเป็นการช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมอีกด้วยซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ได้นำเอาพลังงานทดแทนในรูปแบบของ Mini Off Grid ผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์พร้อมระบบกักเก็บพลังงานซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยมั่นคงปลอดภัยและไม่ทำให้เกิดมลภาวะเพื่อให้ประชาชนในหมู่บ้านเสาหิน แปดสิบสี่ ครัวเรือนสามารถเข้าถึงระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานและยังส่งเสริมคุณภาพชีวิตการศึกษาและเศรษฐกิจในชุมชนได้อีกด้วยค่ะ